ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับเดินมาถามผมว่ายุคไหนที่คุณดูบอลและมันที่สุดในชีวิตครับผมสามารถกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่ายุคที่เมสซี่กับโรนัลโดห้ำหั่นกันครับนี่คือยุคที่มันที่สุดแล้วนะครับเพราะตั้งแต่ดูบอลมาในชีวิตนี้ไม่มียุคไหนที่ห้ำหั่นกันมันเท่านี้มาก่อนเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกันครับการแข่งขันระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ย้อนกลับไปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับรางวัลบัลลงดอร์ก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะสามสิบคนครับที่มีลุ้นรางวัลในปีนี้ครับปรากฏว่าปีนี้ไฮไลท์สำคัญครับไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับเลียเนลเมสซี่คู่แข่งของโรนัลโดครับมีโอกาสลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้และเขาก็เป็นตัวเต็งด้วยนะครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่แปดครับ และหลังจากนั้นนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดออกมาโดยโรนัลโดให้สัมภาษณ์นะครับในงานแถลงข่าวก่อนที่ทีมชาติโปรตุเกสครับจะลงสู้ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับและนี่แหละครับคือข้อความของลูกผู้ชายที่ชื่อว่าโรนัลโดในการพูดถึงคู่แข่งของเขาอย่างเลียเนลเมสซี่โดยโรนัลโดก็บอกว่าหากคุณชอบคริสเตียโนโรนัลโดคุณไม่จำเป็นต้องเกลียดเลียเนลเมสซี่เราทั้งสองคนเป็นคนเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพวกเราทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเราไม่เคยได้กินข้าวด้วยกันแต่เราทั้งคู่เคารพซึ่งกันและกัน และนี่แหละครับก็คือข้อความเท่ๆครับของผู้ชายที่ชื่อว่าโรนัลโดที่พูดถึงคู่แข่งตลอดกาลของเขานะครับอย่างเลียเนลเมสซี่ครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นแหละครับถ้าถามว่าสองคนนี้ใครเก่งกว่ากันนะครับก็อยู่ที่คนชอบเลยครับบางคนก็ชอบเมสซี่บางคนก็ชอบโรนัลโดนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าถามว่าในยุคไหนที่ฟุตบอลดูแล้วห้ำหั่นกันมันที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่คุณเคยดูมาสำหรับผมแล้วนะครับผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยครับว่ายุคที่ทั้งสองคนนี้ห้ำหั่นกันนะครับโดยว่ายุคที่ทั้งคู่เล่นอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนายุคนั้นเป็นเอลคลาซิโก้ที่โคตรมันที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมดูมาเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับสองคนนี้ทั้งเลียเนลเมสซี่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดคิดเห็นเหมือนกับผมไหมนะครับว่ายุคที่ทั้งคู่ห้ำหั่นกันนี่คือยุคที่ดีสุดแล้วก็เราก็โชคดีมากๆครับที่ได้เห็นทั้งคู่สู้กันแบบนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งเป็นรายการโปรดและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ